เดี๋ยวครับตำมะเขือ แรงงานกาหน้าครับ แรงงานกาหน้ามาเก็บลวด คุ้มผ่ายางป้าข้าวโพด อยู่ข้าง มันมีแต่แรงงานไทยนะครับในอิสราเอล มีจีนมีฟิลิปปินส์มีกาหน้ามีไทย เวียดนามก็มีครับ แต่ให้เวียดนามมันเห็นนะครับ ตำมะเขือเก่าครับ ไปทั้งยาวทั้งใหญ่ครับทั้งลมทั้งหนาวคือเก่าใหญ่ก็หมู่บ้านยาวก็หมู่บ้าน หนาวก็หมู่บ้านครับพี่น้อง ครับติดลำตะคองครับผม เป็นลำตะคองบ้านเขาครับแข่งขัน ก็ปล่อยทำไมอยู่กับเบาใช่ครับคนนี้ สองคนครับหัวหน้าลูกพี่ไปเบิ้งอีกขั้นหนึ่งครับ บ่าวใช้ทั้งแลนขึ้นทั้งแลนลงทั้งรับเบียร์น้ำข้นครับอะไรมันบ่ลง อ๋อครับ บรรยากาศสวยงามเย็นดีเย็นครับเย็นแต่ว่ามันเย็นนะหนาวครับมันลมแห้งโพดเช้านี่ ตอนนี้อากาศกำลังแค่นี้อยู่ ลมหยุดแล้วลมนิ่งแล้ว นะครับ จี พี เอส พี่น้อง ตั้งคู่กด เขาลองเป้ากดตัวเขียวนะครับปิ๊ก มันก็จะขึ้นตัวเขียวนี่ครับ ปล่อยพวงมาไล่เลยครับบัดนี้หอดหุ่นยังตั้งเกียร์ตั้งลำไหมครับ สุดล่อง ครับกาหน้าครับกาหน้า บ้าวกาหน้า ใช่ใช่ทักทายเซียวนะใช่เอ้ย ทักบอทักทายผมทักทายเซียวเนี่ย กาหน้า น้องไส้แลนตาตื่นเลยใช่ บอทักทายเซียว ครับ คลิปนี้มาสมีนะครับพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กด ติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับช่องตะไมพาลุยครับ ตะไมก็หยิบท้ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับบรรยากาศแต่ละหมอง ออกกันออกดำมะเขือ แล้วก็จะถึงฤดูกาลเกี่ยวครับดำแล้วก็เกี่ยว ดำมะเขือเสร็จพักดำแล้วก็แล่นน้ำ ต่อสายยางน้ำต่อสายยางปลาข้าวโพดปลาท่านตะวันของยูชิวบุตะไหมตะไหมก็จะออกเกี่ยวมะเขือต่อไปกันเดี๋ยวยังค่อยเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับแต่ละคลิป แต่สิไม่ได้ลงซุมื้อหรอกครับมันไม่ค่อยมีเวลา บ่ค่อยมีเวลากับนั่นแหละครับ บ่ปันใดครับกับ YouTube ก็ถือว่า อยากถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งการเกษตรของประเทศเขาครับ ว่าเป็นยังไง ไว้สวัสดีครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ